โอ้ยายมาถึงแล้ว หน้างานแรกของพี่โม ว้าไม่มีที่จอดรถเลย จอดตรงนี้ก่อนแหละ เอ้าเสียหก โอ้ยงานนี้ก็มาด้วยเหรอยะ <laughs> สวัสดีปี สองพันยี่สิบสาม ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ หน้างานแรกของพี่โม่ เอ ไม่รู้ว่าใครขับนะแต่น่าผมว่าน่าจะเป็นจานชายครับ มาถึงก็ต้องวางท่อก่อน ทำทางเข้าก่อน โอ้ ไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่าห้าสิบห้าสิบ
สระเนี่ย
ฮะ
สระเนี่ย
ลอกนา โอ้สวัสดีครับ โอ้ มาเร็วแท้ <laughs> ทำทางครึ่งวัน <laughs> ทำทางครึ่งวัน <laughs> ใครขับจานชายเหรอ วางท่อก่อนถึงจะวิ่งได้ครับ ยังไงอาจารย์ชาย อากาศหนาวมากครับ ยังไง สวัสดีครับ ทอทงยังไม่มาอีก
นุ่นเจริญได้มาไหม
ฮะ
ได้มาไหม
ฮีไม่ได้มา ไอฮีให้อยู่นนเจริญก่อน อีวิ่งตรงนี้เอง วิ่งเทตรงนี้เองไม่ไกล
ตรงร้านค้าน่ะ
เลยร้านค้าไปนิดเดียว ประมาณโลเดียวอ่ะไม่ถึงโลไอ้ตรงร้านเลยร้านค้าไปนิดหนึ่งไม่ถึงโล โอ้ท่อแกวางคู่กันเนี่ยนะ นี่ถ้าปุ้งกีแน่นหน่อยแจ๋วเลยครับ ไม่หนวกหู เสียงเครื่องนิ่มนวลมากครับ จานชายน่าจะขับโหมด A ครับ คงไม่ต้องใช้ปอปลาหรอก น่าจะเอาฟันแหละเกี่ยวเลย ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่านะพี่น้อง ห้าสิบห้าสิบ แต่ก็ต้องเสี่ยงครับ อาชีพนี้ต้องเสี่ยง ไม่ได้ก็ต้องย้ายครับ เอาลงมาดูก่อนจานชาย เอาตาลงไปบอกเลย เออ เดินตรงข้างนอกอ่ะ เดินไปฝั่งนู้น ต้นไผ่เอาออกไหมตา ต้นไผ่เอาออกไหม ต้นไผ่เอาออกไหม เนี่ย ต้นไผ่เอาออกไหม เออ ออกเลย มันมองยากอยู่ อยู่ข้างบนรถอ่ะ โดนไหมนั่นน่ะ คนขับจะมองยาก โอ้ มันจะแตกไหมนั่นน่ะ เออ ออกแล้ว แจ๋วจอยออาจารย์ชาย โอ้โหบุงกีโคตรใหญ่เลย เอาละครับได้เวลาวางท่อแล้ว เบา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  จะซื้อท่อมาผิดนะนี่ ท่อนี้จะใหญ่กว่าท่อโน้น งานนี้ก็ดินประมาณสัก สี่ร้อยเที่ยวครับ สี่ร้อยเที่ยว ถ้าวิ่งสะดวกก็วันละร้อยกว่าเที่ยว ก็สามวันน่าจะจบ อืม ถ้าปอปลามก็จะง่ายหน่อยครับ อ๋อ อ้าวยังไงยังไงอาจารย์ชาย <laughs> เอาให้มันตรงๆมา
ไม่มีปอปลาเลย มีปอปลาไหม
อ๋อใช้พุงกี เออแจ๋วแจ๋วอ่ะอาจารย์ชายฉลาดอยู่ดิ เอาสวัสดีครับพี่ พี่ก้อง เคลียร์ที่เทยัง
พี่เทไม่ยากขอแค่รถเอาดินได้
เออ <laughs> จัดไป
พี่เทผมไม่กลัวหรอกครับ
ที่เทไม่กลัว กลัวแต่ที่ขุดนี่แหละ
กลัวแต่ที่ขุดนี่แหละ
วัดดวงเลยเนี่ย <laughs> เดินไปได้ไหมเนี่ย โอ้ทางใหม่อันตรายเหมือนกันนั่นแหละตรงนี้ เดี๋ยวเอารถไปไปรองก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนนนเอาอะไรไปรองก่อนเดี๋ยว ลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวจัดชาย ไปเอาอะไรไปรองก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ตำแหน่งแล้ว อ่ะ เอาอีกอันไปใส่นะ มันจะชิดกันไหมนี่ ปุกกี้ตัวนี้นี่เหมือนจะติดปีกมานะ มีเจาะรูเพียบเลยครับ เออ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 
ใช้ได้ กี่ไร่ เวลา ใช้เวลาสองชั่วโมงไง
แจ๋วจอยอ
ตัวนี้ได้แต่ตัวนู้นอ้า ตัวนี้ไม่เราก็
ไม่หาอะไรมามาหุ้มหน่อยพี่ มีกระสอบไหม เอากระสอบใส่ไหม
ใส่ไปก่อนเลย เอาดินใส่ไปก่อนเดี๋ยวผมจะอัดข้างล่างเดี๋ยวจะขุดเสร็จแล้วผมจะขุดออกเอาก็ได้ครับ แค่ให้มัน
มันต้องหาถุงปุ๋ยอ่ะมาวางข้างบนไม่ให้ดินมันร่วงลงไป
ลาย
เดินเดี๋ยวก็ไม่ยกปุงกีนะ จานชาย ปุงกีอะปุงกีอะขยับหน่อยโอ้ ขยับมันเต้นหน่อย
ไอ้ยังไม่เสียว
จานชายมีเสียวอ่ะ เอาไปรอง
ทำไมไม่ดูทาง
มาแล้วครับเจเหยินสวัสดีปีใหม่ครับ กินหมูกินหมูพามากินหมู <laughs> เอารองเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เอาดินแห้งมาใส่
ขนาดรู้มากว่าไปเบิ่งเรื่องประมาณสองสามร้อย บ่ปากบ่
อ๋อยังนี่
ผู้สาบองศา
ยังไม่ได้องศา ยังไม่ได้ศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าของห้องสิว่า โยนผู้สาลงในสาเลย
เอาแล้วครับ ยัดดินได้ อันนี้เดี๋ยว ทำให้วิ่งได้ก่อนเดี๋ยวแกมาขุดย่ายวางฐานใหม่ คันนี้เสียตินปล่อยนะครับล้านแปดนะครับ ยังอยู่ในช่วง พี เอ็ม นะครับ ตอนนี้ สี่พันห้าร้อย ชั่วโมง
ทำไมไม่เอาคันนมเย็นเลย
อีกตั้งเท่าไหร่ ทั้งหมดมัน เจ็ดพัน ครับ เจ็ดพัน ชั่วโมงครับ
ไม่ต้องเสียดายเลย ขับไปเลย จะได้ยอมรับ
เอาพอยัง
โต ที่อยู่อ่ะ
โอ้
เออ
อ้าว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 
อ๋อตกงาน
เออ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  <laughs> control เบา
ใจไฟกลับไปขึ้นอีก
กลับไปแล้วนะ
ไปช่วยทางคนขับโก้
ใจอยู่นี่ให้น้องของคนเดียว
คันเล็กมีคนขับโก้ มีสาย ตรงไหนหาคนขับ พี่ขับเป็นแต่พี่ทำไม่ได้ นู่นไปโคราช
ไปเมื่อเช้าเอง
ไปเมื่อเช้าตีสี่ ถ้าพี่มีถ้าพี่หมูอยู่วันเดียวก็เสร็จตรงนั้นเนี่ย
ถ้าเมื่อวานอ่ะโอเค
เอาละครับ ตอนนี้ก็ทำทางเสร็จแล้วนะครับ จะวิ่งได้ไหมข้างล่างจิ้มดูก่อน โอ้ แน่นอยู่เด้ รถเปล่าวิ่งได้อยู่ รถหนักก็น่าจะวิ่งได้ จานชายเจอ control เบาครับ โอ้โห งึกงึกงักงักเลยครับ ฮะ เดี๋ยวไปถามจานชายก่อน วิ่งได้ไหม แบบนี้ โอ้ เออ พอจะวิ่งได้ไหม
มันติดดินทราย
ฮะ
มันนืดติดดินทราย
เนืด ไม่ เราไม่ได้วิ่งทางนี้ นู่น ทางนู้น
อ๋อวิ่งชันบ่
นู่น ทางนู้น ตรงนี้ไม่ได้วิ่ง
อ๋อ งั้นทำทางไปลงเอาข้างบนนู่น
ใช่ อ่า โอเค ทางนี้เดี๋ยวให้รถเบาลง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เอาเดี๋ยวต้องก่อนจะขุดก็ต้องเซ่นไหว้ก่อนนี่ เตรียมของมาแล้วครับ ออกเลยนี่ เจ้าของที่ก็ต้องเส้น เท่าแก่แมคโครก็ต้องเส้น เอาออกหมดเลยเนี่ยเอาออกหมดเลย